ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ แพรดีใจมากเลยที่ทุกคนได้เข้ามาอยู่ที่นี่ ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน และดีใจมากที่เรามีโอกาสได้พบกันในวันนี้ จากนี้ไปจะเป็นเสียงนำเข้าสู่สมาธิ การเข้าใจชีวิตและความสัมพันธ์โดยแท้จริง สภาพแวดล้อมที่นี่ใหญ่มากพอที่จะมีความหลากหลายของความสนใจต่างๆ ความเชื่อและความปรารถนา ความแตกต่างของคุณคือการได้เปรียบขนาดใหญ่ในการกระตุ้นไอเดียใหม่ๆ และยังสำคัญต่อการขยายเติบโต คุณเกิดมาบนโลกใบนี้อย่างตื่นเต้น และคุณจะได้ขยายการเติบโตจากการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เมื่อคุณเข้าใจคุณค่าของความคิดที่แตกต่าง คุณก็ได้เพิ่มคุณค่าทางความสัมพันธ์ เมื่อคุณไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นอย่างที่ใจคุณต้องการ การชื่นชมพวกเขาในแบบที่เขาเป็น ก็จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น การตอบสนองของคุณเท่านั้นที่มีพลัง หากคุณรู้สึกไม่ดี คุณจงเลือกมองความรู้สึกที่คุณต้องการ หายใจเข้า หายใจออก ทุกเรื่องราว ทุกเหตุการณ์ มีขั้วตรงข้ามเสมอ เพื่อให้คุณได้ค้นพบ หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามากระทบกับคุณ อาจเป็นเพียงภาพสะท้อนที่ทำให้คุณได้เห็นขั้วตรงข้าม และนั่นคือลู่ทางของการขยายเติบโต เมื่อคุณไม่เคยเห็นสีดำ คุณก็ไม่รู้ว่าสีขาวเป็นเช่นไร เมื่อคุณไม่เคยเห็นความทุกข์ คุณก็ไม่อาจรู้ได้ว่าความสุขนั้นเป็นเช่นไร เมื่อคุณไม่เคยเจอความรักที่ไม่ดี คุณก็มิอาจรู้ได้ว่าความรักที่ดีนั้นเป็นเช่นไร หายใจเข้า หายใจออก ในทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อน หรือคู่รักของคุณเอง ผู้คนเหล่านี้ต่างเข้ามาเพื่อทำให้คุณนั้นได้ขยายการเติบโต หายใจเข้า หายใจออก ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีต่อสิ่งไหน จงเลือกที่จะรู้สึกใหม่ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณมองเห็นภาพที่คุณไม่ต้องการ จงเลือกคิดภาพใหม่ที่คุณต้องการ หายใจเข้า หายใจออก การกระทำเช่นนี้ จะช่วยให้คุณนั้นเข้าใจตัวเองโดยแท้จริง นั่นคือกระบวนการของความคิดที่คุณต้องการ ความคิดเป็นต้นตอของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เมื่อคุณคิดในสิ่งที่ไม่ดี จะดึงดูดในสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา หายใจเข้า หายใจออก แต่ทุกๆความคิดของคุณนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คุณต้องทุกข์ร้อนใจนะคะ มันมีบางอย่างที่สามารถอธิบายให้คุณได้ว่า ความคิดที่เกิดขึ้นเพียงส่งคุณให้ไปเห็นขั้วตรงข้ามของสิ่งนั้น นั่นคือความรู้สึกที่คุณมีโดยแท้จริง หายใจเข้า หายใจออก ในบางครั้งที่คุณอาจรู้สึกไม่ดี ต่อสิ่งที่คุณมองเห็น ต่อสิ่งที่คุณได้สัมผัส คุณอาจจะเจอแรงต้านรู้สึกภายในที่คุณ ก็หาคำตอบไม่ได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร และสิ่งนี้เองค่ะ ที่แพรอยากจะบอกภายในคลิปนี้ ว่าแท้จริงแล้ว คุณไม่ใช่ใคร แต่คุณคือ สิ่งที่คุณเป็น คุณคือความดี คุณคือความเมตตา คุณคือสิ่งที่ปรารถนา และคุณมีความเข้าใจ คุณคือความเบิกบาน คุณคือการให้อภัย คุณคือความอ่อนโยน คุณคือผู้ชี้ทางแห่งสันติสุข คุณคือปัญญา คุณคือความรัก คุณคือความสดใส และนี่เองคือธรรมชาติของคุณ อาจมีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ทำให้คุณได้ตัดสินใจ จงถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้ฉันเป็นความรัก ฉันจะทำเช่นไร ธรรมชาติของคุณ จะนำพาคุณให้ไปเจอคำตอบที่ถูกต้อง ค่อยๆลืมตาอย่างช้าๆ อย่าลืมขอบคุณตัวเอง อย่าลืมขอบคุณจิตวิญญาณดวงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีชีวิตที่มีความสุข สวัสดีค่ะ